กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ทำการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ ดำเนินการสำรวจและติดตามระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซาก เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์ ณ พื้นที่บ้านดอนว่านหมู่ที่ 9 ตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการสำรวจและติดตามระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมของแม่น้ำปิง บริเวณสะพานสวัสดิภาพ บ้านทุ่งหลุก เนื่องจากเกิดฝนตกหนักนะคะ และเป็นการเตรียมความพร้อมในการแจ้งเตือนภัย และให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์ เพื่อลดความเสียหายทรัพย์สินของประชาชน ณ บริเวณสะพานสวัสดิภาพ บ้านทุ่งหลุก หมู่ 9 ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมกับจังหวัดอำนาจเจริญ เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำ สำรวจติดตามระดับน้ำ ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซาก และตรวจสอบเส้นทางระบายน้ำ เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ณ พื้นที่อ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน และบริเวณลำห้วยปลาแดก รวมทั้งยังร่วมกันบรรจุกระสอบทราย ทำทางเดินเข้าออกบริเวณบ้านให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ขณะเดียวกันได้ออกสำรวจติดตามสถานการณ์แม่น้ำมูล พร้อมทั้งยังได้มอบน้ำดื่มบรรจุขวด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นะคะ เป็นการเบื้องต้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ